สวัสดีครับวันนี้ว่าผมนะครับ RiLyn ในเกมของ One Punch Man The Strongest นะครับก็บอกเลยว่าวันนี้นะครับมีตัวละครอย่างกระบองเหล็กนะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะทำ part 2กันนะบอกเลยว่าตัวละครนี้นะครับอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุก ID แล้วกันนะอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุก ID นะครับก็อาจจะเหมาะกับบ้านโตหน่อยๆแล้วกันนะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับก็เลยจะทำ part 2นะก็ก่อนจะดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็มีปุ่มสมัคร member เริ่มต้นที่20 บาทนะครับ แล้วก็ฝากไว้กับร้านเติม ใครที่ตามหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูก นี่เลยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัย เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้น กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มก่อนดีกว่านะครับ ก็เสียงอาจจะไม่ได้ดังมากนะครับ เพราะว่าเวลาเนี่ยมัน5 ทุ่มนะก็เกือบเกือบเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยว ข้างห้องตื่นนะฮะก็มาเราสุ่มกันแบบเงียบๆแล้วกันนะฮะก็ <laughs> ตอนนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าตัวดำเนี่ยเรามีอยู่ที่ กี่ใบนะ ดูก่อน6ใบนะครับมีอยู่ที่6ใบนะเดี๋ยวเราจะลองกด step ดูสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ ตอนนี้ step เนี่ยอยู่ที่979 บาทนะครับหรือว่า step ที่5นั่นเองนะก็รายวันเนี่ยเรากดมาไม่ค่อยจะได้เลยนะครับเรากดมาได้มันน้อยมากๆนะ เท่าที่สุ่มดูก็คือเท่าที่ดูก็คือน้อยมากๆนะแล้วเราขาดอีก60ใบ เราขาดอีก60ใบ ดูซิจะได้หรือเปล่าถ้ามันไม่ได้เนี่ย ไปกดอันนี้ <laughs> ถ้ามันไม่ได้นะเรากดอันนี้ไม่เป็นไรมาสักรอบหนึ่ง เราขอแบบ88ได้เลยไหม88แล้วมันจะมาเลยไหม88 14อะไรเงี้ยอาจจะ84 8 1 2 3เพชรไม่ขึ้นเพชรไม่ขึ้นเพชรไม่ขึ้นโอ้ไอ้เหี้ยเพชรขึ้น โอ้ยคือถ้าเกิด เป็น638เนี่ยไม่อะไรเลยนะเพราะว่าไอ้เซิร์ฟนั้นมันเอาสุดอยู่แล้วแต่ว่าเซิร์ฟนี้แล้วเนี่ยเราเริ่ม เพลาๆลงแล้วกันนะเรียกว่าเพลาๆลงมันก็เลยแบบ เราเหลือกี่ปองเนี่ย เราเหลือ 3,000 เท่าไหร่ 3,300 โอ้โห แม่งเอ่ย อ่ะไป ถ้าเกมมันจะเกลือขนาดนี้แล้วนะ เราขาดกี่ใบเราขาดอีก14ใบใช่ไหม เราใช้เพชรซื้อก็ได้อะไป14ใบ14ใบไป68พอดีไป ถ้ามันจะเกลือขนาดนั้นล่ะก็เราก็ แม็กครับ ก็กระบองนี่ต้องบอกก่อนเลยว่า จริงๆไม่เหมาะกับทุกบ้านนะอันนี้ก็ย้ำอีกรอบนึงครับเพราะว่า ตัวมันเก่งแต่มันก็มีข้อแม้ ไป ลืมบอกว่าเรามีหินอยู่เท่าไหร่ตอนนี้เดี๋ยวเราแป๊บเดียวกัน ดึบโอ้โหเงียบๆเลย ตอนนี้นะครับเรามีลูกแก้วอยู่1แล้วก็หินอยู่2นะครับเราขาดลูกแก้วอีก1หินอีก1นะครับก็จะครบพอดีนะไป ลูกแก้วก็คืออย่างละ1แหละ ไปกันเลย ปล่อยเข้าไป มับ ได้ไหม โอ้โหยังม่วงอยู่ ถ้าเราดวงดีเนี่ยเราจบเลยนะ แต่เราดูท่าและดวงไม่น่าดีนะ เอ้ยโอ้โห ดวงไม่น่าดีจริงๆว่ะ <laughs> โอ้น้อง โอ้น้องโอ้น้อง เฮ้ยลูกแก้วมาว่ะจบเลยนี้อันนี้ลูกแก้วมาไวนะครับเรียบร้อยนะโอ้โหบอกเลยว่า เรามีกล่องหินหรือเปล่า เราไม่มีกล่องหินหรออุ้ยตายแล้วโอ้โหเราไม่มีกล่องหิน มันมีแจกไหม มันไม่มีแจกแล้ว โอ้270ราคาอีกหนึ่งหินเองอ่ะมันมีตรงไหนได้ไหมขอเช็คก่อน จีนอตไหม เออนี่ไงเราใครหนึ่งหินไปครบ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 โอ้โหเกือบไม่พอเกือบไม่พอดีนะเราดองเอาไว้แป๊บ <laughs> เกือบ ไปทำกระบอง part 2นะ ก็กระบอง part 2นะครับที่สิ่งที่เพิ่มมานะก็คือจำนวนการคืนชีพนะครับก็จาก2รอบเป็น3ครั้งจาก2รอบเป็น3รอบนะครับแล้วก็ ลด damage กดดันนะครับ จำนวนจาก 30% เป็น 40% นะครับแล้วก็เมื่อตายหมดนะครับจะคืนชีพด้วยพลัง 200% กลับสู่สนามนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับเพราะว่าการกลับสู่สนามเนี่ย ตอนแรกคิดว่ามันจะมีผลใช่ไหมแต่ว่าสู่สนามครับตอนนี้ codex อ่ะมันไอเลือดที่มันเกินมา 200% เนี่ยมันไม่มีผลกับ codex นะครับมันก็100 max เต็มที่อ่ะแค่ 100% จะ part 1จะ part 2ก็ต่างกันแค่ว่า ลด damage มากขึ้นแล้วก็จำนวนการตายเกิดเนี่ยมากขึ้นนะครับต่างกันแค่นั้นนะไปแล้วก็ทะลุเลยปากเข้าไป เรียบร้อยนะ part 2ตัวละครที่ฮอตที่สุดหรือเปล่าเห็นว่าตีแรงสุดนะตอนนี้นะก็ ยังไม่ test เลยเพราะว่าของเราไม่ค่อยจะมีปั้นนะครับแล้วก็กระบองเราเนี่ยปลดตัวของ กระบองอะไรนะกระบอง SNR บวกนะครับปลด passive แล้วเรียบร้อยนะเพราะว่า ไอ้ตัวนี้ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับใครที่จะเล่นตัว damage ตัว burst speed นะครับก็สำคัญมากๆนะแต่ว่าสำหรับตัว core อย่างเกโลที่จะมาในเดือนหน้าเนี่ยไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องปลดเลยด้วยซ้ำคือแบบขอแค่เกโลเนี่ย part 2ก็พอนะครับมาเดี๋ยวดูที่กระบองเหล็กนะครับกระบองเหล็กนะเราพลังอยู่ที่10ล้านนะครับเลือดอยู่เป็นทางโจมตีอยู่ที่1,100,000นะครับพลังโจมตีไม่ได้เยอะนะเป็นตัวที่แบบแทบไม่ได้ปั้นเลยนะครับเหมือนด้วงนะครับแต่ว่า เราการที่เราใส่กระบองเหล็กมาเนี่ยเราทำให้คนที่เล่นด้วงเนี่ยก็เล่นไม่ได้นะครับแล้วก็ มันอาจจะช่วยเราตอนที่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหมดแล้วแล้วกระบองลุกขึ้นมาทุบนะครับอันนี้อาจจะมีผลนะ การปรับนะครับเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะโจมตีเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะครับ แผ่นดับ S นะครับยังไม่ได้หานะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เป็นป้องกันใช่ไหมเดี๋ยวผมว่าจะหาเพิ่มก่อนนะเรามีไหม เนี่ยเราไม่มีเห็นปะเนี่ยเราไม่มีเราเป็นแค่ HP HP นะครับมันใช้ไม่ได้นะก็ไม่ได้ตีเพิ่มนะครับส่วนการปรับอาวุธนะครับเล่นเป็น critical 3อันนะครับแล้วก็เป็นโจมตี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 เปอร์เซ็นต์นะครับ3ช่อง บวกอีก1ช่องนะครับตรงนี้นะก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับกระบองนะครับอุปกรณ์ก็โจมตีเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะอาจจะเป็นเซตพลังไฟนะครับเดี๋ยวดูก่อนเพราะว่า ตอนนี้เราไม่มี กางเกงที่เป็นพลังไฟเนี่ย เราไม่มีนะครับเนี่ยดูเลย กางเกงที่เป็นพลังไฟเนี่ยเราไม่มีนะครับ นี่ไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นไซบอร์กอันนี้ก็เป็นนินจานะครับ ไม่มีสักอย่าง ก็เลยเล่นแบบนี้ไปก่อนนะ มาแล้วก็ต้องบอกว่ากระบองเหล็กเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมากๆแต่ว่าเหมาะกับบ้านโตเพราะว่าตัวละครมันเนี่ยใช้ของค่อนข้างเยอะนะครับถามว่าเยอะขนาดไหนก็ใช้เยอะเท่ากาโร่ กาโร่ตอนนี้เนี่ยผมใช้ของประมาณนี้ก็คือ5ดาวเหลืองหมด5ดาวเลือกไอ้5ดาวม่วงเนี่ยอยู่1ชิ้นที่เหลือ4ดาวม่วงนะครับ การ buff เนี่ยตอนนี้5ดาวม่วงอยู่1ชิ้นนะครับที่เหลือก็เอ้ย2ชิ้นแล้วก็4ดาวม่วงอยู่1ชิ้นนะครับก็มันต้องใช้ของประมาณนี้มันถึงจะทุบกาโร่ตายนะครับถ้าเกิดของไม่มากกว่านี้สักระดับหนึ่งก็จะทุบไม่ตายนะครับเพราะว่ากาโร่เนี่ยเลือดค่อนข้างเยอะแถม ตัวของกระบองเนี่ยมาทุบแรงก็จริงแต่ถ้าเกิดมันไม่มีของเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแรงนะครับมันไม่เหมือนด้วงนะที่ว่าเอามายืนรับตีนเอามายืนรับอะไรเงี้ยมันค่อนข้างดีกว่านะครับ ก็เลยบอกว่าใครที่จะสุ่มกระบองเนี่ยต้องเป็นคนที่ว่ามีโซนิก part 2มีเกโล part 2แล้วก็มีตัวพวกตัวอนาคตนะครับ part 2ได้ถึงจะเหมาะกับกระบองนะครับและอีกอย่างคือกระบอง meta แค่3เดือนนะครับก็คือหลังจากบลอสมาเนี่ยบลอสจะมาเดือนกุมภาใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่บลอสจะมาเดือนมีนา กุมภามีนามีนาเดือนมีนานะครับก็ทำให้กระบองเนี่ยมันเล่นไม่ได้นะครับก็จะโดนแบนไปนะและอีกอย่างคือการสุ่มบลอสเนี่ยมันแก้ได้ทั้งกระบองแก้ได้ทั้งกาโร่นะครับคุ้มมากๆนะตัวของโบลอสนะครับมา เดี๋ยวเราลองไป test กันดีกว่า แต่รู้สึกว่าจะ test ไม่ได้นะเพราะว่า ทวยเทพมันจบไปละ มันนั่นไปละ อ่ะเราลองคนในเซิร์ฟแล้วกันนะ เราลองตีกับคุณมู่หลานดูแล้วกันนะครับ test set ทีมก็ประมาณนี้นะครับ ไปลุยเลย20เพชร let's go สี่คนบนไอ้สี่คนบนเนี่ยเราตีไม่ได้นะครับเพราะว่าพี่ทูเนี่ยมี speed มีแกป speed เราสู้ไม่ไหวนะครับ เขาคุย speed ก็นำนะครับ สี่คนบนน่ะคือเขามีแกป speed หมดเลยก็เลยสู้ไม่ได้นะครับเรื่องปกติ มาเราสิ่งเราเปิดก่อนแล้วเด็กเราตามแก speed เราเร็วมาก speed เราเร็วมากๆแล้วการโลดต่อยมาเท่าไหร่ สืบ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 900เท่าไหร่1,700 1,720 ล้านอะ กระบองก็จะล่วงไปนะครับอันนี้เรื่องปกตินะและอย่างคือกระบองเนี่ยมันมาแก้ตัวของด้วงนะด้วงเนี่ยเห็นปะตายเกิดเหลือ3รอบนะครับ ก็ เรียบร้อยนะด้วงก็จะตก meta นะครับแต่ว่าด้วงก็ยังจะเล่นในทีมของปีศาจยังอยู่นะ เป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ มาแล้วกระบองทุบไป1 ล้าน <laughs> ทุบเบาๆ มาแล้วการลดต่อยไปปุ๊บ ปัก ก็ใครที่บ้านไม่โตมากก็ไม่แนะนำกระบองเท่าไหร่นะครับกระบองมัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ กระบองอ่ะเป็นตัวคล้ายๆไอ้นี่คล้ายๆกระบองกับหน้ากากหวานอ่ะ พอๆกันเหมาะกับบ้านโตนะครับ เนี่ยกระบองเราตายไปแล้ว เหลือแค่กาโร่ตัวเดียวนะที่วัดกัน แล้วเราอ่ะน่าจะชนะตรงที่ว่า speed เรานำนะครับ พอ turn 7เนี่ยโล่แตก เนี่ยแล้วด้วงเนี่ยเหลืออีก2รอบตายละ อ่ะสะท้อนโป๊ะ ล้มนะครับ ด้วงล้มโป๊ะอ่ะลุกขึ้นมาใหม่ กาโร่ต่อยมา ปึก820เอ้ย8 ล้านผู้ผิดแล้วก็กาโร่ต่อยเสือไป โอ้โหเข้าเลือดเข้าเลือดเข้าเลือดโล่แตก อันนี้ด้วงตายนะครับไม่รอดแล้วนะ เห็นป่ะพอด้วงมันตายไวอ่ะมันทำให้การยื้อ turn นะค่อนข้าง ยากนะครับธรรมดาเนี่ยการที่เขาใส่ด้วงมาเนี่ยมันสามารถทำให้ดึง turn ได้มากขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะมีบาง turn ที่ว่าด้วงเราเนี่ยสามารถไหลได้ turn ยัน turn 7เราต่อยเข้าไปบึ๊บเข้าเลือดเน้นๆเรายังไม่เข้าเลือดนะครับ โลยังหนาอยู่โลยังหนาอยู่ อ่ะ turn 7และอันนี้เรียบร้อยนะครับ ไม่รอด โบ๊ะเข้าไป เนี่ยกระบองกลับมาทุบเห็นป่ะพอกระบองมันปั้นไม่สุดอ่ะมันไม่แรงเว้ย เนี่ยล้านหนึ่ง อ่ะเนี่ยล้านหนึ่งอ่ะสะท้อนตายเห็นป่ะ คืออย่างที่บอกว่ากระบองอ่ะมันเก่งแต่ว่ามันต้องเป็นตัวที่ มันต้องเป็นคนที่แบบสามารถปั้นกระบองแล้วเราปั้นกาโลได้พร้อมกัน ต้องไม่ว่าที่โตหน่อยแล้วดูคิดดูว่าเราต้องมีการอัพดาวกี่ใบถึงจะพอกับมันอะไรเงี้ยก็น่านะอ่ะส่วนเขาคุยนะครับก็สมมตินะกระบองน่าจะ part 2นะครับ พี่ทูก็เหมือนกันนะ น่าจะเอ้ยพี่ทูไม่มีกระบองเหรอแปลกๆนะอ่ะลองตีดูสิ โจ้ไป พี่ทู speed นำเยอะนะอันนี้ไม่ไหวนะครับ เนี่ยเห็นปะคือการที่ไม่มีกระบองอ่ะมันไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่เว้ยถ้าเกิด speed คุณนำอ่ะ ถ้าเกิดคุณ speed นำแล้วกาโร่คุณแรงพอกระบองแม่งไม่ใช่ปัญหาเลย ถ้าแบบ speed คุณนำแล้วกาโร่คุณแรงพออ่ะแบบถึกพออ่ะเพราะว่ากาโร่มันจะแรงตามเลือดใช่ไหม เห็นปะสักทีเดียวหายเลย ไม่รอดสักตัว อันนี้คือพี่ทูแบบมีการมา speed แล้วก็น่าจะพลังไฟครบนะครับ พี่ทูแกเขาไม่เปิด speed ให้ดูนะครับอาจจะพลังไฟไม่ครบแต่ว่าการปรับ speed เนี่ยมีแน่ๆนะครับ บอกเลยว่าลำบากลำบนนะ เราก็สุ่มไปแล้วนะ การปรับ speed นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ <laughs> ไอ้ที่ซื้อ50ลุงอ่ะ ซื้อไปแล้วมันไม่ได้โอ้โห เนี่ยเขาเลื่อนแล้วเรียบร้อยนะ ไม่รอด เดี๋ยวเราลองดูซิว่า turn 7เนี่ยเราสู้ยังไงนะครับ น่าจะโล่ไม่แตกไหมพี่ทูยังโล่คูณ3ไปเลย โล่อย่างหนา อ่ะคูณ2แล้ว เนี่ยเห็นป่ะพอมันไวกว่า คือการโล่เขาเปิดก่อนแล้วเขาส่วนเราทีเดียวตายเลยเว้ย เฮ้ยคูณ3แล้วเหรอกลับมาอีกแล้วเหรอ สะท้อนเมื่อกี้แล้วกาโร่ต่อยไปบึบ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  บึบ คูณ2ละ กาโร่ไปทูมาโป๊ะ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  โป๊ะโดนสะท้อนโจ๊ะ ต่อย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 เท่าไหร่10 ล้าน พี่ทูต่อยมา โล่แตกคือพี่ทูอ่ะโล่หนาไปแล้ว โอ้โล่ไม่แตกสักทีว่ะ10 ล้านรัวๆเลยอ่ะคูณ1ละ อันนี้ไม่น่าทันนะโล่แตกไม่น่าทันนะครับก็เลยแพ้ แล้วอย่างคือ speed เขาไวกว่า ปัญหาหลักเลย ไม่ใช่ว่าเราไม่หา speed นะเราพยายามหานะแต่ว่าเราแม่งหาไม่เจอเว้ย ของไอ้พวกการรั speed อะไรเงี้ยแม่งหายากมาก เนี่ยเห็นป่ะแล้วพอกลับมาทุบโป๊ะไม่ตาย ทุบโป๊ะโล่ไม่แตก เราตายทุบมาอีกหนึ่งรอบปึ๊บโป๊ะไม่แตก ทุบอีกรอบหนึ่งโป๊ะไม่แตก โป๊ะโป๊ะไม่แตก รอบสามละโป๊ะโป๊ะไม่แตก โป๊ะโป๊ะไม่แตก โป๊ะโป๊ะไม่แตกคือถ้าเกิดเราแบบ speed นำกว่านี้ ไม่ใช่ speed นำถ้าเกิดเราปั้น ตัวของกาโร่ถึกกว่านี้ผมว่าผมชนะพี่ทูได้นะแต่พี่ทูเขามีกระบองแล้วปะ พี่ทูเขาน่าจะมีกระบองแล้วไหม เห็นปะมีแล้วเนี่ย part 2ได้ปะ part 2ด้วย ไซ <laughs> อัพ1ดาว อัพ1ดาวอย่างนั้นหนึ่ง อัพแบบให้พอเป็นพิธีก็ ไม่ไหวนะก็รอดูนะครับว่าเราจะ ไปได้ขนาดไหนส่วนอาวุธก็ไม่สุ่มนะครับเพราะว่า กระบองมัน meta แค่กี่เดือนนะ3 เดือนใช่ไหมอย่างที่บอกไป กระบองมัน meta แค่3 เดือนก็คงไม่สุ่มนะครับตัวมัน เก่ง3 เดือนแค่นั้นเองคือเก่งมากไหมก็กลางๆถ้าเกิดเรามีของให้มันมันก็เก่งมาก คืออย่างแบบอย่าง ID พี่บัสอย่างเงี้ยหรือว่า ID แบบคุณซันนี่หลิวอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาแบบมีกราฟดาวเยอะๆเขาก็สามารถปั้นกระบองได้นะ แต่ว่า เรานะครับ เรามีกระยอมหนึ่งแค่การเราตัวเดียวเราก็หมดแล้วนะการรับดาวนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ